มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกรัอบครับ
สวัสดีคร บ
แค่ชุดเหรอ เร็วแนะนำตัวเร็ว
สวัสดีครับเก่งหฤษฎ์นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนะครับ ครับพี่เก่ง
ครับยินดีที่ได้รู้จัก
<laughs> รู้จักนานแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้ พี่เก่งอยากจะ พูดอะไรก่อนหรือเปล่าครับ
เปิดงานเหรอครับ
เปิดงานนะประธานครับ
ครับก็ ขอ เปิดงานครับ
อ้าว เดิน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 โอเค
สั้นๆสั้นๆได้ใจความ ไม่เราจะแบบ ไม่พิธีรีตอง
ไม่พิธีรีตองชิวๆก็
เปิดงานนั่นคือเปิดงานเลย
ดีใจมากตอนแรกไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แบบว่า
ครับ
วันนี้ก็คนเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับ
ใช่
มากันนานแล้วยังครับเนี่ย
ห้างเปิดแล้ว
ในห้างเปิดหรอ
แอบไปส่องแท็กมาบางคนแบบมาตั้งแต่ตี 5
ส่องแท็กบ่อยนะคนเนี้ย
ไอ้แท็กไอ้ทำบุญตอนเช้า
<laughs> นั่นไงว่าแล้ว
อ๋อพี่แท็กเหรอ
พี่แท็ก
อ๋อ
แล้วพี่เก่งรู้สึกไงบ้างครับหลังจบงานวันนี้
ครับ อะไรนะครับ
ไม่เมื่อกี้ กลับไปข้างหลัง
ครับ
พี่เก่งถามน้ำปิงแล้วว่าเป็นไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้พี่เก่งเป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นไงบ้างเหรอครับวันนี้รู้สึกไม่ชินเพราะว่าปกติเก่งแบบ เวลามองตาน้องตอนที่เล่นเกมอะปกติไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยยิ้มไงแต่ไม่รู้ว่า ใช่ อะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะแบบพี่ๆมองเยอะหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ใช่เริ่มชินแล้ว
<laughs> ดีๆนะครับพี่เก่งแต่ปกติพวกเราสองคน
ครับ จะไม่คุยกับพี่ๆเขาเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่า ตา เรา
ครับตาทำไม
น้ำปิงว่าน้ำปิงสู้ตาพี่เก่งได้นะแบบว่าเก่งมาก
เฮ้ยสู้ตาพี่เลยเหรอ เดี๋ยวจะบอกตาให้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวบอกตาให้
ได้ดี
ถ้าวันไหนจะสู้ยายก็บอก
ทำยังไงดีทุกคน
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับวันนี้ สนุก มาจากที่ไหนกันบ้างครับมีใครอยู่ LA นี่คือแถวไหน อ๋อ101เหรอฮะอุ้ยคนบ้านเดียวกัน
ฮะ
อ๋อเก่งมีญาติอยู่ LA ครับ LA ครับ101ครับ พูดเล่นหยอกหยอกหยอก
อะไรครับเนี่ย ไหนแล้วมีพี่ๆลพบุรี
ไม่ทันไหมคิดไม่ทันไหม อ๋อลพบุรี กรุงเทพเหรอครับ นครปฐม อ๋อ
นครมหาชัย
มหาชัย
นครมหาชัย
ต้องมีแอร์ด้วยไหม
มีได้
เอามหาชัย
มีใครมาจากแม่ฮ่องสอนหรือเปล่าครับ โอ้โหมาคนเดียวเลยอะเหงาอะ
มีใครเป็นคนเหนือบ้างครับ อ๋อเอาเหรอฮะ
เหนือตังไหนครับ
เหนือเชียงรายเหรอฮะอุ้ย ไกลมาก เชียงรายโอ้คนเชียงรายเยอะ
แล้วพะเยาอะครับไม่มีเหรอครับ
อุ้ยจริงเหรอฮะคนพะเยาเหรออ๋อไม่ใช่
<laughs>
จะชูป้ายเลยทำป้ายมาจะชูให้ดูนึกว่าอยู่พะเยา
ไม่เหมือนเป็นช่วงนี้เขาแบบให้เราแบบใช้วิจารณญาณไต่ตองเยอะๆเพราะเมื่อกี้ถามว่ามีใครมาครั้งแรกโยกกันหมดเลย
ขอบคุณครับน่ารักมาก อ่า ใช่ โดยเฉพาะสองคน
น้ำปิงก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ๋อครับขอโทษที่ขำนะครับ
อ่า
ขอโทษ เกือบตกเก้าอี้
ไหนมีพี่ๆคนไหนอยากถามอะไรพวกเราหรือเปล่าครับ อ๋อ
พี่เขาบอกว่ากำไร
ในไลฟ์ถามอะไรไหมจ๊ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กำไรอ่ะเพราะคริปโตตก มีช่วงก่อนแบบขึ้นไปนิดนึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ในไลฟ์ถามอะไรน้องไหมคะ
อะไรนะครับ ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน ครับ
มีปะ
เก่งไม่ได้ใส่แว่นนะขอโทษทีนะครับไม่ได้ไปดูใกล้
ฝากลงไลฟ์หลังปิดให้หน่อย เดี๋ยวแชร์ขึ้นให้ค่ะหลังจากจบไลฟ์แล้วนะคะ
ๆชอบหมาชอบแมวหรือว่าชอบน้ำปิง ชอบหมดเลยได้ไหม
เขาถามว่าใครกัดพี่เก่ง
ชอบน้องน้องน่ารักน่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ไม่ น้ำปิงกำลังงงว่าเอ๊ะน้ำปิงจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับ
อ๋อคือ
หมาแมว
จัดในอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ปกติเราก็จะถามว่าชอบหมาชอบแมวหรือชอบ
อ่า
อ๋อ
ชอบหมาชอบแมวหรือชอบน้ำปิง มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อน่ารักน่ารักแบบ
อ่าอ๋อเป็นอย่างนั้นไป
แบบ สัตว์โลกน่ารักอะไรแบบนี้
ฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ
กลับละกลับสวนสัตว์แล้ว
กลับมาก่อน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 หยอกหยอกหยอก
เป็นกระต่ายเหรอครับ
เป็นกระต่ายไง ใช่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน
<laughs>
ไม่ถ้าน้ำปิงเป็นพี่ก็เป็นด้วยเพราะว่าพี่เป็นเป็ด เป็นเป็ดครับเป็นเป็ด
ไหนดูทำท่าเป็ดให้ดูเร็ว
ตอนนี้ยังคิดท่าไม่ออกท่าเป็ดต้องทำมือยังไงตอนนี้ คือ ต้องก้มลงไปข้างล่างแบบเหมือนเป็ดไหมหรือว่ายังไงดี
ปีกปีก
ปีกเป็ด อันนั้นไก่
เอา
เป็ดก้นกระดกเหรอฮะ
อย่าเลยครับทุกคน
เหนื่อย
ให้น้ำปิงรีวิวสงกรานต์ให้หน่อย
เอาเร็วเร็วเร็วพี่เก่ง
ครับ
แถลงข่าวเลยเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน่อยเร็ว
เอาเรื่องไหนก่อนดีฮะ ตอนเช้าเหรอ
งานเช้าเหรอครับ
เอาเรื่องพี่เนทก่อนไหม ที่ทุกคนถามว่าใครกัด จริงๆแล้ว ไม่มีใครกัดฮะ มันเป็นแผลเป็นตอนที่เก่งไปถ่ายหนังครับ ใช่ใช่ อะไรนะครับ อ่า
อืม
ครับ ครับโอเค งั้นก็ โล่งใจหน่อย แต่จริงๆมันสวยครับเพราะว่าที่เก่งไม่ทายาเพราะอยากให้มันเป็นแผลเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงๆนะ
ทำไมอะครับ
อันนี้พูดจริงๆนะคือที่พี่ไม่ทายาที่ป้าด่าคือ
ทำไมอ่ะ
เหมือนใบเป้งเหรอฮะจริงๆอยากเหมือนพี่เนทอยู่เหมือนกัน
ป่องแป่ง
จริงๆอยากไปเล่นใบเป้งสองมากเดี๋ยวไปถามพี่เนทก่อน ถามแล้วฮะ
สองเขามีไปแล้วพี่
เอาเหรอเอามา
ไอ้ไม่มีเหรอ
ยังไม่มี
ไม่รู้
ก็มันเป็นแผลเป็นก็ เดี๋ยวถ้าหนังออกเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ามันเกิดจากฉากไหน ครับ
ว้า
แล้ว
ว
ถ้ารู้แล้วมันจะตลกมากๆเหมือนที่ <laughs>
ทุเรียนตกใจ
บางคนอาจจะเคยดูที่พี่เจฟเล่าตอนที่ไปโรงพยาบาลอันนั้นตลกจริง แต่อันนี้ก็ตลกเหมือนกัน ครับก็เดี๋ยวรอดูว่ามันเกิดจากฉากไหน แต่ไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงเป็นปกติก็เป็นความทรงจำที่รู้สึกว่าดีแล้วที่มันติดตัวแบบติดตัวเรามา เพราะว่ามันจะได้นึกถึงตลอด ครับ
จ้า
แล้วไหนไหนแผลเป็นที่ถ่ายซีรีส์มาอยู่ไหน
ต้องแขนไง
ไม่ถ่ายซีรีส์นะ ไม่ถึง Zomvivor Zomvivor
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอ้โหซีเรื่องอะไรอะครับ
อ่า Zomvivor เหรอครับ สตเออ พูดยังไงดี กลัวกลัว spoil ตอนเนี้ยกลัวหลุด
มีด้วยเหรอ
Zomvivor ไม่มีแผลครับไม่มีแผลไม่มีแผล
อ๋อ โอเค เอาแล้วอีกเรื่อง
ใช่ใช่
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว Zomvivor เรื่องเดียว <laughs> อ่ะล้อเล่นนะไม่มีอะไรโอ้บ้าอย่าไปคิดมากนะ
โดนเล็งหัวแล้วนะ
น้ำปิงล่ะน้ำปิงมีอะไรอยากเล่าไหม
ไม่มีอะไรอยากเล่าหรอ
ครับ
รีวิวสงกรานต์ให้หน่อย
สงกรานต์
สงกรานต์อ๋อสงกรานต์ยังไม่ได้เล่าเต็มๆเลยใช่ไหม
นั่งไหมเรานั่งไหม
อยากนั่งไหมอะครับ
ยืนอะยืน
อ๋อโอเค สงกรานต์จริงๆก็
นั่ง
มีอะไรอีกไม่ได้เล่าหรออ๋อแต่คือ วันนั้นที่พี่เก่งออกมาเล่นสงกรานต์ด้วยครับรู้สึกว่า ได้เห็นพี่เก่งในแบบเวอร์ชั่นที่แบบ ที่เขาแบบ
อันนี้ต่อไปน้ำปิงหรือเก่ง
สนุกอะ สนุกมากอะ อะไรนะครับ มัน sample ไม่ได้แต่มันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบพี่เก่งบอกไงเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เป็นแบบ festival ด้วยกันบ่อยเนาะแต่ว่าพอได้ไปก็รู้สึกว่าพี่เก่งเขาแบบ พี่เก่งมีมุมนี้ด้วยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแต่แล้ววันนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับที่ไปกับน้อง
ครับ
เราเกลียดผีอยู่
ก็สนุกมากๆแล้วก็อยากออกไปงาน fest กับน้องอยู่แล้วอยากไปแบบ อยาก พาน้องไปฟังเพลงอะไรแบบนี้ใช่ใช่แต่ก็ ไม่ได้มีโอกาสแต่วันนั้นก็มีโอกาสก็ดีมากมีความ
เฮ้ยแต่ว่ามีซีนหนึ่งที่แบบว่าพี่ปิ๊งจำได้ว่าตอนนั้นเหมือนฟังเพลงแล้วแบบอินมากอะ
อ่า
ฟังเพลงแล้วอินมากน่าจะ
ครับ
เป็นเพลงของพี่อะตอม เพลงอะไรนี่จำไม่ได้เพราะว่าร้องหลายเพลงคือเราฟังแล้วเราก็อินแล้วเราก็แบบอยู่ดีน้ำตาเราก็ไหลแล้วก็ร้องไห้
ไก่ชนไก่ชน
ร้องไห้ปุ๊บเราก็แบบ <laughs> แล้วเขาอยู่ข้างๆเขาก็แบบโอ้ คือแบบเราก็รู้สึกว่า โอเคอย่างน้อยเนี่ยเรามา festival แล้วเราร้องไห้อย่างนี้อย่างน้อยก็มีพี่คนนี้แบบพี่คนนี้แบบช่วยแบบปลอบอยู่ข้าง
เขาพีแล้วใช่ป่ะ
เวียนหัว
ๆใช่ครับ ไม่เราให้ฟังเป็น moment ประทับใจไงเพราะว่า ปกติเราไม่ได้ค่อยได้แบบไป festival ด้วยกันบอกแล้ว <laughs> คือแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องไห้แบบ อะไรขนาดนั้นแต่วันนั้นเพลงมันแบบ ประทับใจมากอะเป็น moment ที่จะจำอีกหลายๆปีเลยครับ
อีกสักพักมาปลอบนี่แทน หยอกหยอกไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มีกระโดดร้องเพลงกันด้วยสนุกมาก
อ่า
จริงๆมีคลิปด้วยนะน้ำปิงไปนั่งไล่ดูแล้วก็ มันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเราสองคนดูแบบสนุกมากตอนนั้นเลยแล้วสนุกไหมครับ
สนุกสนุกสนุกครับ
เดี๋ยวไปอีกไหมไปอีกไหม
ไป ก็พี่เนทจองตั๋วแล้วไงจองตั๋วข้ามปี
จริง
จองตัว
พี่เนทจองตั๋วแล้ว
ตัวก็พอ
ๆจองล่วงหน้าเลยเหรอ
จองล่วงหน้า
โอ้โห ได้ได้ได้ครับ
ครับ
ในมุมไม่เก่งมีอะไรอยากเล่าหรือเปล่าสงกรานต์
ก็ นอกจาก ไปงานเฟสกับน้ำปิงแล้วก็ นอนอันนี้จริงๆนอนแล้วก็
น้อยอ่ะ
ดูซีรีส์ใช่ Queen of Tears แบบสนุก ใช่ใช่ครับ ก็ สนุก ตอนนี้ดูถึง ตอนที่2อยู่เลย
สนุกเลย
ไม่มันเปิดมามันสนุกจริงๆเปิดมาสนุกจริงๆเพราะว่าเก่งชอบพี่พระเอกชื่ออะไรนะ อะไรนะ คิมซูยอนใช่ใช่เก่งชอบตั้งแต่
คิมซูยอน
ตอนที่เล่น นายต่างดาวอ่ะ ใช่ใช่
เอาก็เล่าไปจี
เล่าจบแล้ว
อ้าวโอเค
ครับ
ครับ มันมีเรื่องอะไรอีกนะครับจริงๆเมื่อวานมันเรื่องราวหลายเรื่องมาก
เอา ขำใหญ่เลยเอาหลุด
ครับ
ครับ ฟิตกล้ามให้ใครซบหรือเปล่า ก็จริงๆก็ต้องมีอยู่แล้วฮะ แต่ก็ฟิตเตรียมรอไว้ก่อนเตรียมร่างกายไว้ก่อน
เตรียมไว้ทำอะไรครับ
เตรียมไว้ช่วยพี่อ้อมยกกับข้าวที่บ้านไง
<laughs>
ช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อยเกินที่ออฟฟิศอะ
เยี่ยมครับจริง -10แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ เก่ง-10อ๋อยอมติดลบก็ได้ เป็นคนยอมคนง่ายซะด้วย อุ้ยแต่วันนี้ผมไม่ยอมจริงๆวันที่ 4
ไม่ถึงอะไรอะครับ
แต่เอาไว้ขอฟิตกล้ามก่อนแล้วกัน
อ่า
ชีวิตไงลูก
อะไรนะครับ เขาไม่ชวนไปอะดิเราจะไปไหนอะเราก็อยู่ห้อง
โอ้โหเคยชวนแล้วแต่จะไปหรือเปล่า
เขาไม่มาชวนเลยเราแบบถ้าชวนครั้งที่สามนี่ไปแล้วนะเนี่ย แต่เขาชวนสองครั้งไงพอครั้งที่สามเขาไม่ชวนเราก็ไม่ไปก็ได้
เก้า
พูดแล้วเหนื่อย
<laughs> มีโอกาสไหมก็อยู่ที่รอเขาครับ
ครับ ไปเลยปะเพราะว่าแถวนี้มีฟิตเนสไหม
<laughs>
มีข้างบน
อ๋อมีเหรอฮะ เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้ย สวัสดีครับ
อย่าเล่นกับระบบนะ อยู่ข้างเลยนะพ่อหนุ่ม
อ๋อ โหดีเลย
ต่อไปเราจะ
เริ่มเลยไหม
ได้ เรื่องราวไม่ไปไหนเลยเรื่องราวเมื่อวานยังอยู่ที่
เนี่ยอยู่ที่พี่เนน
5% แรกอยู่
มีอะไร เล่าอีกไหม
เรื่องกำไรเหรออันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
น่ารักไหม
จริงๆ มันน่างอนจริงๆเพราะว่า
อวดแล้วอวดแล้วอวดแล้ว
อ๋อ
เออเออเออ
คือจริงๆอยากฟังเรื่องนี้เหรอฮะ แล้วก็ให้เก่งเล่าเรื่องอื่นตั้งนาน ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าจะได้เล่า
พี่เก่งอย่าวีนได้ไหม
คือต้นเรื่องมันเกิดจากตอนญี่ปุ่นครับเพราะว่า เป็นวันเกิดน้ำปิงแล้วก็ คือมันเป็นช่วงที่ไปญี่ปุ่นพอดีก็เลยแบบไปซื้อของให้น้องที่นู่นละกัน ใช่ใช่ก็เลยคุยกับพี่มุกคุยกับแบบ กล้องโทมัสอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวไปหาที่นู่นละกันอะไรแบบนี้ใช่ก็เลยไปหาแล้วก็ทีนี้มันเป็น เป็น handmade ใช่เป็นงาน handmade ที่แรกก็เอ๊แบบไปซื้ออะไรดีนะแบบเป็น luxury ก็แบบ มันกลัวแบบน้องใส่ไม่ได้บ่อยอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบเลือกซื้อแบบ ที่มันเป็นทำจากมือเขาแหละ <laughs> พูดง่ายคือทำจากมือเขาแหละทำด้วยมือแหละใช่ ก็เลยเลือกมาแต่ก็ไม่เคยเห็นเขาใส่เลยไง ใช่
อ๋อ
ไม่ต้องเลย
ไม่ก็
ไม่ได้งอนไม่ได้งอนครับ
คือเราก็ appreciate มากที่เขาซื้อให้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
เราไม่ค่อยได้ลงแบบว่า story เวลาเราให้ของกันเงี้ยแล้วก็แต่เราก็ดีใจทุกครั้งแหละที่ให้อะไรเงี้ยครับซึ่งก็
ใช่ ไม่ค่อยได้
เราก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละจนวันหนึ่งพี่มุกเราก็คุยกันเรื่องเครื่องประดับเพราะว่าวันนั้นจะไปออกงานอะไรเงี้ยเราก็มีการซื้อแบบพวกอ c เซสซอรี่เพิ่มอะไรเงี้ยครับก็แล้วอยู่ดีแบบ มามีชามุกเขาก็บอกว่า เนี่ยพี่เก่งก็มาคุยกับแม่นะว่าแบบ แม่หรือว่าน้องไม่ชอบอ่ะน้องไม่ใส่เลย น้องไม่เห็นไม่ถือน้องไม่ชอบนะเราก็แบบ ไม่ <laughs> แล้วแบบโอ้พ่อคุณ
ไม่นี่คือไม่ชอบ
ไม่คือ
อ๋ออุทานคำอุทานอ๋อโอเค
ชอบ คือใช่ก็พอพี่มงมาเล่าให้ฟังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วแบบว่า เขาถึงขั้นมาคุยกับหม่ามีแล้วเนี่ยคือ เราก็ไม่อยากให้ผู้หญิงรู้สึกแบบน้อยใจรู้สึกไม่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรายังไม่ได้ใส่เพราะตอนแรกอยากจะเก็บไว้ใส่ในโอกาสแบบพิเศษพิเศษมากๆก็เลยแบบ ช่วงที่ผ่านมาก็เลยใส่เป็นอย่างอื่นเป็นแพนโดล่าเป็นอะไรไปไงครับแต่ว่าก็เลยแบบหยิบมาใส่เลยแล้วก็มาอวดเขาแบบเนี่ยใส่แล้วใส่แล้ว อะไรเนี่ยใส่เอา
เอ้ามองไม่ได้หรอ มองเฉยๆน่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะครับ ไม่ได้งอนไม่ได้งอนไม่ได้งอนนะ
ได้ครับได้
อ๋อได้ได้ได้ ไม่ได้งอนไม่ได้งอน
ใช่ใช่ก็เลยแบบน้ำมินก็ได้ถือโอกาสมาใส่แล้วก็เมื่อวานได้ไปตัดผมกันครับ แล้วก็ไปกินอาหารเหนือ อยากกินแกงฮังเลมาก
บ่นอยากกินแกงฮังเลแบบ อะไรนะครับ
อยากเลี้ยงด้วย
ใครเลี้ยงเหรอครับพี่มุกเลี้ยงนะ
เสียสละจ้า
<laughs> ครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับมา
ได้ไหมครับถ่ายรูปได้ไหมครับได้เนาะ
เดี๋ยวสมัครเหมยตู VIP ที่เป็นแบบทัชหน้า
เฮ้ยใช้บ่อย
ไปซ่อนก่อนได้ไหม หันหลังลูก โอ้โหเด่นช่ำ ใครอยากถ่ายทานดูบ้าง แล้วยัง
ไล่เราออกไป แล้วคือเราอยู่ล่าง
น้ำปิง น้ำปิง
ไลฟ์
เก่งเก่งน้ำปิงครับ
เดี๋ยวมันไม่เงยก่อน
น้ำปิงครับ
ไลฟ์ ไลฟ์หน่อยลูก ลูกทางการประชาชนไลฟ์ให้หน่อย ไปละ
อย่าลืมฝั่งขวาด้วยฝั่งสาสานะฝั่งขวา เออแล้วก็เดินมา <laughs> ทีมงานก็บอกมา
น้ำปิง
อ่ะบ๊ายบาย
น้ำปิง น้ำปิง น้ำปิงครับ
น้ำปิงไลฟ์ลูก
ไลฟ์ครับ พี่เก่งด้วย
พี่เก่ง
พี่เก่งทางไลฟ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทีมหน้าจอนะครับขอบคุณมากเลยที่ช่วยกันปั่นเทรนนะ แล้วก็สวัสดีขอบคุณพี่ๆคนหน้า
มายอดอะ อวดหน่อยอวด เออ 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 น้องไปแล้วนะคะ
ไปไปไป
บ๊ายบายนะคะทุกคน
พร้อมพี่เจมส์พร้อมพี่เจมส์ ขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งรอบค่ะส่งสองหนุ่มนะคะ